สวัสดีครับร้าน จี ที Costume นะครับ วันนี้เราพามาชมนะครับ ชุดแต่ง Suzuki Swift ครับ ทรง S Concept นะครับ สีส้มสีส้มสวยงามนะครับ พร้อมตัดสีทูโทนนะครับ ด้วยสีดำเงาและสีเทานะครับ เทาด้านครับ งานเนี้ยบลงตัวมากๆนะครับ ผลงานจากทางร้าน จี ที Costume ครับ นะครับ ผงขัดนะครับ เพิ่งเก็บสี เสร็จใหม่ๆนะครับ งานฉ่ำใสครับ สีตรงเป๊ะๆนะฮะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยคันทีเดียวนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ชุดแต่งนี่จะเงากว่านะครับ เพราะผ่านการขัดมานะครับ ให้เม็ดสีนี้วิ่งละเอียดนะครับ ขัดและชักเงาครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อที่เบอร์ครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า เก้า หก หก แปด ศูนย์ เก้า หก ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ นะครับ Line ไอ ดี จี ที Costume ครับ ยินดีให้บริการนะครับ สวัสดีครับ